รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดไปทั่วโลก และไม่รู้ว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ไวรัสนี้ได้เมื่อไหร่นะคะ แต่สำหรับภูเก็ตบ้านเราในขณะนี้ต้องบอกว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากมาตรการที่จังหวัดภูเก็ต ประกาศปิดเมืองและก็ปิดทุกรอยเชื่อมต่อตำบลค่ะ ส่งผลให้ภูเก็ตนั้นมียอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นลดน้อยลงนะคะ สิ่งที่ตามมาจากการปิดเมืองปิดรอยต่อก็คือประชาชนได้รับความเดือดร้อนเรื่องของอาหารค่ะ ไม่มีรายได้นะคะ เพื่อเป็นการบรรเทาภัยให้กับประชาชนในเบื้องต้นนะคะ ในขณะที่ทุกคนนั้นต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆค่ะ จึงได้ร่วมมือการนำถุงยังชีพนะคะ ไปมอบให้กับประชาชนถึงหน้าบ้าน ทุกหลังคาเรือนนะคะ พร้อมๆกับการตรวจคัดกรองวัดไข้เพื่อลดการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ ติดตามจากรายการวันนี้ค่ะ
วันนี้เทศบาลนครภูเก็ตก็ได้มีการจัดทีมงานนะคะออกมานะคะทั้งหมดหกสิบสี่ทีมในประมาณหกสิบเจ็ดทีมจะลงอยู่ในเขตที่สองพื้นที่ตรงนี้เป็นเขตสองโดยการแบ่งเขตตามกันป้องกันสาธารณภัยค่ะนะคะอันนี้ก็คือประชาสัมพันธ์มาให้ทราบ
นี่คือเสียงจากนางสาวสมใจสุวรรณสุภาพนานายกเทศมนตรีนครภูเก็ต พร้อมผู้บริหารเทศบาลนครภูเก็ต ลงพื้นที่ชุมชนหลังหอประชุม เพื่อแจกถุงอุปโภคบริโภค ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ในบริเวณชุมชนหลังหอประชุมเขตเทศบาลนครภูเก็ตนะคะสำหรับวันนี้นั้นเทศบาลนครภูเก็ตค่ะได้นำชุดอุปโภคบริโภคนะคะ มาแจกจ่ายกับประชาชนในบริเวณนี้นะคะ กว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือนนะคะ เพื่อที่จะบรรเทาในเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะสำหรับชุดอุปโภคบริโภคที่แจกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอาหารนะคะข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มนะคะ ซึ่งนอกจากที่ชุมชนที่หลังหอประชุมตรงนี้แล้วนะคะ ยังจะแจกจ่ายไปทั่วทั้งหมดในภายในเขตเทศบาลนครภูเก็ตด้วยล่ะค่ะ เทศบาลนครภูเก็ตได้มีการจัดทำถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคประกอบด้วยข้าวสาร ห้า กิโลกรัม ปลากระป๋อง สิบ กระป๋อง น้ำมันพืช หนึ่ง ลิตร น้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลกรัม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สิบ ซอง และน้ำดื่ม สิบสอง ขวด ในจำนวน หนึ่งพัน ชุด เตรียมแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลนครภูเก็ต ทั้ง ยี่สิบสอง ชุมชน ในช่วงภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้นำมารวบรวมไว้ที่โรงเรียนพิบูลสวัสดี อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เตรียมนำขึ้นรถบรรทุกหรือรถโพท้อง เพื่อนำไปแจกจ่ายตามชุมชนต่างๆ ที่ประชาชนนั้นได้ลงทะเบียนผ่านประธานชุมชนเอาไว้แล้วค่ะ จากนั้นค่ะ นายกเทศมนตรีนครภูเก็ตได้นำคณะรองนายกเทศมนตรีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ลงแจกจ่ายให้กับชุมชนต่างๆ โดยได้ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนหลังหอประชุม เป็นชุมชนแรกนะคะ ในการแจกจ่ายถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งร้อย ชุด สำหรับ หนึ่งร้อย หลังคาเรือน และจะมีการแบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ไปแจกจ่ายตามชุมชนอื่นๆอีก เก้าร้อย ชุดสำหรับในวันแรกด้วยค่ะและจะมีการดำเนินการแจกจ่ายถุงยังชีพไปจนครบทุกชุมชนนะคะ ในเขตเทศบาลนครภูเก็ต เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งนอกเหนือจากเทศบาลนครภูเก็ตเข้าไปแจกจ่ายถุงยังชีพแล้วนะคะ ยังมีกลุ่มอสมประจำชุมชนต่างๆ ทำหน้าที่ในการคัดกรอง วัดอุณหภูมิร่างกาย เพื่อตรวจหาผู้ป่วยเข้าข่ายติดเชื้อในชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
เราเองเราก็พยายามที่จะเร่งที่จะมอบในส่วนนี้ให้กับชุมชนนะคะทางเทศบาลเองก็จะมีทีมงานในการลงสแกนพื้นที่ ส่วนที่เหลือก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าพัน ครัวเรือนนะคะที่เราจะต้องลงไปตามถนนสายต่างๆซึ่งคาดว่าจะต้องมีการสแกนให้ครบ ภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการระดมสรรพกำลังนะคะในเรื่องของการทำงานในเชิงรุก แล้วนอกจากนี้ค่ะทางเทศบาลก็จะนำในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคนี้ไปสู่บ้านเรือนทุกเรือนที่เราที่เราเข้าไปเข้าไปพบนะคะการที่เข้าไปพบนี้ก็คือทีมงานกองการแพทย์และก็จิตอาสาค่ะ
เช้าวันนี้ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาลานมังกรนะคะ บริเวณถนนถลางเขตเมืองเก่าภูเก็ต เทศบาลนครภูเก็ตได้ทำการปล่อยขบวนการตรวจคัดกรองประชาชน และแจกถุงยังชีพภายในเขตเทศบาลนครภูเก็ตค่ะ โดยมีนางสาวสมใจสุวรรณสุภพนา นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต นำคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ตัวแทนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยภูเก็ต เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลนครภูเก็ตร่วมในขบวนด้วยนะคะ ซึ่งขณะนี้จังหวัดภูเก็ตได้ประกาศปิดพื้นที่รอยต่อระหว่างตำบลทุกตำบล เพื่อควบคุมให้มีการเคลื่อนย้ายบุคคลน้อยที่สุด ซึ่งเป็นโอกาสที่จะทำให้พวกเราทุกคนได้ตรวจคัดกรองเบื้องต้นตามบ้านทุกหลังคาเรือนในเขตพื้นที่เทศบาลนครภูเก็ต เป็นการค้นหาผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เพื่อเฝ้าระวังป้องกันมิให้เป็นพาหะแพร่เชื้อไปยังผู้อื่น ซึ่งจะทำให้การจัดการกับสถานการณ์โรคไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นได้ผลและเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ ในการดำเนินงานนั้นนะคะจะมีทีมงานของเทศบาลนครภูเก็ตทุกหน่วยทั้งทีมกองการแพทย์คุณครูโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะกว่า สองร้อย คนค่ะมีทีมรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจำนวน หกสิบสี่ คันได้เสียสละเวลานะคะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำหน้าที่เพื่อบ้านเมืองในการออกตรวจคัดกรองประชาชนทุกหลังคาเรือนนะคะจำนวน สองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือนซึ่งเป็นวิธีการป้องกันทุกคนในชุมชนนั่นเองค่ะพร้อมกับมั่นใจและก็เชื่อมั่นว่าหากทุกคนทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างแข็งขันภูเก็ตจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นนะคะเทศบาลนครภูเก็ตก็ยังคงแจกถุงยังชีพให้กับทุกครอบครัวครัวเรือนในเขตเทศบาลนครภูเก็ตโดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ เขตค่ะ
ในในห่วงนี้อะค่ะโดยฉันเองนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ทุกๆคนนะคะทั้งที่อยู่ในเขตเทศบาลหรือไม่ได้อยู่ในเขตนะคะก็คือการเฝ้าระวังในตัวเราเองก่อนก็คือในเรื่องแรกก็คือการให้ความสำคัญในเรื่องของหน้ากากอนามัยเมื่อเราออกจากบ้านเราต้องสวมหน้ากากอนามัยอันที่สองเมื่อเสร็จธุระนะคะในเรื่องหน้าที่การงานต้องรีบกลับเข้าบ้านนะคะอันที่สองล้างมือให้บ่อยด้วยน้ำแล้วก็ด้วยสบู่อะค่ะนะคะหรือว่าถ้าว่าเราอาจจะติดขัดในเรื่องของเอ่อเอ่อบางครั้งเราก็ไม่สะดวกในเรื่องของล้างมือเราก็สามารถใช้เจลแอลกอฮอล์ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญในการพฤติกรรมของการบริโภคค่ะเราต้องทานอาหารร้อนนะคะแล้วก็สุกนะคะแล้วก็ใช้ช้อนคนละคันแก้วคนละใบนะคะอันนี้ก็และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำความสะอาดของที่บ้านนะคะไม่ว่าบนโต๊ะหรือความสะอาดแบบนี้เราต้องเช็ดอยู่เนืองๆโดยเฉพาะบ้านที่เป็นบ้านสองชั้นมีราวบันไดนะคะหรือว่ามีราวเกาะอยู่ในห้องน้ำอะไรลูกบิดอะไรต้องพยายามเช็ดอยู่บ่อยๆค่ะ
วันนี้ขวัญจะตามไปดูการทำงานเชิงรุกของศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ตำบลราวัยออกปฏิบัติการลงพื้นที่ตรวจคัดกรองวัดไข้ให้กับประชาชนทุกครัวเรือนพร้อมแจกเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ภูเก็ตมีการปกครองส่วนภูมิภาคของจังหวัดประกอบด้วย สาม อำเภอนะคะ ก็คืออำเภอเมือง อำเภอกระทู้ และอำเภอถลาง มี สิบเจ็ด ตำบล เก้าสิบหก หมู่บ้าน ภายหลังประกาศจังหวัดภูเก็ตปิดรอยต่อระหว่างตำบล ทั้ง สิบเจ็ด ตำบลค่ะ ได้ปฏิบัติการปูพรมสแกนหาผู้ติดเชื้ออย่างเข้มงวด เช่นเดียวกับศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ตำบลราวัยค่ะ ได้เริ่มปฏิบัติการปูพรมทุกตรอกซอกซอยในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลราวัยนะคะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่อสม จิตอาสากว่า สองร้อย คนค่ะ ร่วมกันปฏิบัติการสแกนพื้นที่ตำบลราวัย ตรวจคัดกรองวัดไข้ประชาชน แบบเดินเคาะประตูถึงบ้านเลยนะคะ เพื่อเป็นการตรวจสุขภาพกันอย่างเข้มข้นค่ะ พร้อมกับพ่นยาฆ่าเชื้อในชุมชนทุกหลังคาเรือน ป้องกันและก็ยับยั้งการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในชุมชนด้วยค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ตำบลราไวย์นะครับ เราระดมทุกภาคส่วนวันนี้นะครับ ประมาณร่วม สองร้อย กว่าคน ลองสแกนพื้นที่ตำบลราไวย์หมู่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็คาดว่าประชากรในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งนั้นพันกว่าคนเราจะ คลีนเคลียร์ให้หมดนะครับ พร้อมที่นำถุงยังชีพไปแจกจ่ายให้กับทุกหลังคาเรือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยแรงงานต่างด้าวหรือประชากรแฝงที่ ลำบากอยู่ขณะนี้นะครับ เราจะแจกทุกหลังคาเรือนนะครับ แล้วก็พร้อมกับนำเมสไปแจกให้ทุกคนนะครับ แล้วก็มีการพ่นฆ่าเชื้อตามหลังทุกทุกหลังคาเรือนด้วยนะครับ วันนี้เราคาดว่าเราจะ คลีนแล้วก็เคลียร์ในพื้นที่ตำบลราไวย์ให้หมดภายใน เจ็ดวัน สิบ วันนี้ครับ
การปฏิบัติการสแกนพื้นที่ตำบลราวัยในครั้งนี้นะคะ เป็นการคลีนและเคลียร์พื้นที่ตำบลราวัยให้เป็นพื้นที่สีขาวปลอดโควิด สิบเก้า ควบคู่กับการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเบื้องต้นนะคะ ด้วยการนำถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคมาแจกจ่ายให้กับประชาชนในช่วงปิดรอยต่อระหว่างตำบลนะคะ สำหรับเทศบาลตำบลราวัยนั้นมีทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้านนะคะ มีผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เดินทางมาลงทะเบียนแล้วกว่า แปดพัน คนค่ะ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หลังคาเรือนค่ะ
ตอนนี้ที่มาลงทะเบียนในช่วงแรกนะครับ ลงทะเบียนประมาณร่วม แปดพัน คนนะครับ หลังคาเรือนเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หลังคาเรือนนะครับที่มาลงทะเบียน แต่หลังจากนั้นเมื่อสถานการณ์โควิดเนี่ยรุนแรงขึ้นมีการปิดเมือง มีการปิดรอยต่อระหว่างตำบลนะครับ เราก็ประกาศปิด รับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ เราจะลง ไปถึงทุกครัวเรือนนะครับ ไปสแกนทุกครัวเรือนแล้วก็นำเครื่องอุปโภคบริโภคไปจ่ายทุกหลังคาเรือนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าทุกคนนั้นเดือดร้อนอย่างมากนะครับ เดือดร้อนอย่างอย่างมหาศาล เราก็เลยลงพื้นที่ทุกพื้นที่เลยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกคนทุกหลังคาเรือนครับ
หลังจากนี้ศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ตำบลราวัยจะเข้มงวดมาตรการในการคัดกรองผู้ติดเชื้อมากขึ้น พร้อมจัดหาถุงยังชีพให้เพียงพอแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ยังคงตกค้าง โดยชุดปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ตำบลราวัยนะคะ ตั้งเป้าจะปฏิบัติการคลีนและเคลียร์ในทุกพื้นที่ตำบลราวัยให้หมดภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ โดยจะยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้ได้ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ เพื่อให้โควิด สิบเก้า นั้นหมดไปจากตำบลราวัยและจังหวัดภูเก็ตโดยเร็วค่ะ วันนี้ศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ตำบลราวัยนำโดยนายอรุณสุรสนายกเทศมนตรีตำบลราวัยค่ะนำคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลราวัยสอนชนทัพเรือภาคที่สามลงเรือจากท่าเทียบเรือท่องเที่ยวอ่าวฉลองเพื่อเดินทางลงเกาะโลนนำเครื่องอุปโภคบริโภคเดินแจกจ่ายให้กับประชาชนนะคะภายในหมู่บ้านหมู่ที่สามบ้านเกาะโลนกว่าสามสิบครัวเรือนเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับทาง เทศบาลตำบลราวัยเราได้นำถุงยางชีพมาทั้งหมด สี่สิบ กว่าถุงด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้เราได้นำมามอบให้กับพี่น้องชาวเกาะโหลนซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลราวัยนะครับโดยได้ประสานกับทางผู้ใหญ่มานิตโยธารักษ์ผู้ช่วยคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะสำรวจพี่น้องประชาชน นะครับทุกหลังคาเรือน ซึ่งวันนี้ เราได้นำถุงยางชีพมานะครับแล้วก็ถือเป็นการมาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของ ผลที่ ได้รับกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้
การเดินทางนำถุงอุปโภคบริโภคมามอบให้กับชาวบ้านบนเกาะโหลนในวันนี้นะคะศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ตำบลราวัยได้ประสานงานกับนายมานิตโยธารักษ์ผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยคณะกรรมการหมู่บ้านในการสำรวจประชาชนทุกหลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ
ฝากขอบคุณทางเทศบาลที่ว่ามีถุงยังชีพฝากมาให้ พี่น้องชาวเกาะโล้นที่ว่า เกิดอุบัติภัยจากโรคโควิดนี้ครับก็เดือดร้อนกันทุกหมู่บ้านเลยไม่ว่าการเกษตรหรือว่าการ ประมงก็ตอนนี้ก็ การค้าขายหรือว่าแบบว่า ส่งออกขายก็มันจะ ขาดรายได้ไปเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันไม่เหมือนเป้าหมายที่ว่าแรกๆไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น ตอนนี้ชาวบ้านก็ มี การขาดแคลนน้ำก็มีเหมือนกันอย่างเป็นบ่อน้ำตื้นครับตอนนี้มันแห้งไปแล้ว หมู่เดือดร้อนพอสมควรเหมือนกัน
ก็อยากฝากบอกว่า ขอบคุณมากค่ะที่ให้ความสำคัญกับ ชาวบ้านหมู่บ้านเกาะโหลนแห่งนี้ค่ะ ก็มีพันปัญหา เรื่องภัยแล้งแล้วก็ เกี่ยวกับ ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ค่ะ
นอกจากนี้เกาะโหลนยังประสบปัญหาครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ เทศบาลตำบลราไวย์และหน่วยงานภาครัฐ ได้ประสานไปยังการไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อดำเนินการขอไฟฟ้าให้กับชาวบ้านบนเกาะค่ะ
ในส่วนของพื้นที่เกาะโหลนนั้นนะครับ เราประสบในเรื่องของไฟฟ้านะครับ ซึ่งไฟฟ้าในเกาะโหลนนั้นเราไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ซึ่งทางหน่วยงานของภาครัฐเองนะครับ ก็ได้ประสานไปยังการไฟฟ้าอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะขอไฟฟ้าให้กับพี่น้องชาวบ้านได้ใช้ไฟนะครับ ในเรื่องของภัยแล้งนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะ ดำรงชีวิตได้ในช่วงของฤดูแล้งนะครับ ก็ถือว่าพี่น้องชาวเกาะโหลนนั้นตอนนี้ที่ได้รับผลกระทบก็คือ พี่น้องชาวบ้านนั้น ไม่ใช่มีรายได้เข้ามานะครับซะส่วนใหญ่ ซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลกระทบในเรื่องของการดำรงชีวิตนะครับ ซึ่งวันนี้ ทางราชการนะครับ ก็ได้นำถุงยังชีพมาให้กับทางพี่น้องชาวบ้านเกาะโหลน
วันนี้ทางเทศบาลนะครับร่วมกับชุมชนและก็สมาชิกสภาเนี่ยได้ดำเนินการนะครับแจก ถุงอุปโภคบริโภคนะครับจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับถุงซึ่งก็มีนะครับชุมชนเบฮัว ชุมชนอิราวดี แล้วก็ชุมชนควนลิมซานซึ่งก็ถือว่าเป็นชุมชนที่จะค่อนข้างใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ตรงนี้ จะมีบุคคลที่กระทบต่อโควิด สิบเก้า ก็คือน้องๆนักศึกษาตลอดจนผู้มีอาชีพนะครับไม่ว่าประกอบอาชีพโรงแรมก็ดีหรือร้านอาหารที่ป่าตองก็ดีเมื่อกี้นะครับได้มีการพูดคุยนะครับก็มีการตกงานไม่ได้ทำงาน แล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังยื่นเรื่องอยู่กับประกันสังคมเป็นส่วนใหญ่และนอกจากนั้นทางนายจ้างก็ดีนะครับหยุดพักงานไม่สามารถที่จะทำงานได้และก็เจอปัญหาของภาวะเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหาร การกินเนี่ยมีปัญหามากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเทศบาลร่วมกับจังหวัดเนี่ยได้มีการ จุดนะครับด่านเพื่อที่จะไม่ให้เข้าออกเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่แต่ในบ้านเพราะฉะนั้นการให้ถุงอุปโภคบริโภคเนี่ยมีความสำคัญต่อการให้ความร่วมมือในการไม่ออกไปไหนซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ยินดีที่จะร่วมมือกับทางหน่วยงานของรัฐที่จะไม่ออกไปไหนเพื่อที่จะระงับการแพร่เชื้อซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ท่ามกลางสายฝนอ่อนๆที่ตกลงมาให้ความชุ่มชื้นนะคะคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกระทู้ก็ไม่ย่อท้อนะคะนำโดยดรชัยอนันต์สุทธิกุลนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้ประธานชุมชนพนักงานและเจ้าหน้าที่ตลอดจนจิตอาสาค่ะยังคงเดินเท้าลงพื้นที่แจกเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะประชากรในพื้นที่เทศบาลเมืองกระทู้ตามทะเบียนราษฎร์มีประมาณ สามหมื่น กว่าคนนะคะแต่ในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้เทศบาลเมืองกระทู้ต้องรับภาระดูแลบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนทุกครัวเรือนทั้งประชากรแฝงที่เข้ามาทำงานศึกษาค้าขายและทำงานโรงแรมในพื้นที่กระทู้และก็ป่าตองนะคะรวมประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น คนรวมทั้งครอบครัวของนางศรีวิภามานะพระที่เข้ามาทำอาชีพค้าขายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองกระทู้ด้วยค่ะ
ก็ปกติก็อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหลือสองคนเพราะว่าพ่อต้องไปทำงานที่ป่าตอง ตอนนี้ก็ติดอยู่ที่ป่าตองเลยค่ะ แล้วก็ปกติก็ค้าขาย ขายน้ำตรงนี้ค่ะข้างเซเว่น แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ตั้งแต่ปิดเอ่อปิดเขตแต่ละตำบลก็ต้องหยุด ต้องหยุดขายของอะค่ะ ช่วยชาติด้วย ก็คือว่าดีใจที่เทศบาลเอ่อให้ความเท่าเทียมกันของสังคม ก็คือไม่แบ่งแยกว่าเออใช่เฉพาะคนพื้นที่หรือคนภูเก็ตเท่านั้น คือให้หอพักอะไรคือคนที่ว่ามาเช่าบ้านอะไรให้หมดเลยค่ะ คือคือตรงนี้โอเคกับเทศบาลกระทู้ค่ะ เอ่อขอบคุณขอบคุณค่ะ รู้สึก <laughs> ก็ขอบคุณแทนแทนทุกคนด้วย แล้วก็คนที่ยังไม่ถึงก็รอหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะไป ไปถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ก็ให้ทุกคนอดทนหน่อยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเราใกล้จะชนะแล้ว รู้สึกว่าไก่ชัยชนะมาถึงใกล้ถึงแล้วค่ะ อีกนิดเดียว ค่ะ
ภารกิจในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกระทู้ยังคงดำเนินการแจกถุงอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องทุกครัวเรือนทุกคนรวมทั้งประชากรแฝงแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในพื้นที่เมืองกระทู้โดยมีมาตรการป้องกันอย่างปลอดภัยนะคะในการที่จะให้ใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่มีการแจกจ่ายอาหารค่ะ
ซึ่งประชากรในเขตพื้นที่ของกระทู้มีทั้งหมดประมาณ สามหมื่น กว่าคนนะครับ ตามทะเบียนราษฎร์แต่จริงๆแล้วประชากรที่อยู่จริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น คน ซึ่งเราก็พยายามที่จะแจกทุกคนนะครับ ก็มีการสำรวจก่อนหน้านี้ว่ามีบ้านหลังไหนนะครับที่มีคนอยู่อาศัยเราก็แจกพยายามที่จะแจกทุกบ้าน ซึ่งวันนี้นะครับเรามี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังเนี่ยแต่เราเตรียมมาประมาณ สองพัน กว่า ซึ่งบางครั้งเนี่ยจะมีบ้านเช่านะครับ จะมีคนที่ทำงานแล้วก็ไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาที่นี่ เราก็พยายามที่จะช่วยเหลือนะครับ ให้ครบจำนวนประชากรทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมว่าตอนนี้ทางหน่วยราชการทุกภาคส่วนนะครับรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในบ้านนะครับ ทางเทศบาลก็มาแจก เอ่อ เครื่องอุปโภคบริโภค ทางหน่วยงานปกครองก็ดูแลในเรื่องของด่านนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันเนี่ยผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ในเขตพื้นที่อยู่ในบ้านนะครับ เพื่อที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่าถ้าเราผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ผมว่าโรคโควิดตรงนี้สามารถที่จะควบคุมได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้ทุกคนอยู่กับบ้านอีกไม่นาน ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ ก็ถือว่าภูเก็ตชนะนะครับ แต่ถ้าเรายังผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงทุนมาเนี่ย ลงแรงมาเนี่ย มันอาจจะละลายไปกับแม่น้ำหมดเลย ไม่ได้สามารถที่จะ ทำให้มันโรคโควิดเนี่ยมันหายไป เราอาจจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นอดทนทุกคนเหนื่อย ทุกคนอยากช่วย ทุกคนอยากผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องทุกคนให้อยู่ในครัวเรือนนะครับ เพื่อที่จะช่วย ทางราชการเนี่ยดำเนินการในเรื่องของคัดผู้ติดเชื้อเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนให้ความร่วมมืออยู่บ้านหยุดเชื้อ เพื่อช่วยการหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อ ขอให้ทุกคนอดทน ให้ความร่วมมือกับทางการนะคะ ในการควบคุมไวรัสโควิด สิบเก้า ให้หมดไปจากจังหวัดภูเก็ตโดยเร็วที่สุดค่ะ นี่คือปฏิบัติการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ที่กำลังระบาดไปทั่วโลก วันนี้ค่ะเราได้เห็นพลังความสามัคคีนะคะ ความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วนในจังหวัดภูเก็ตนะคะ จับมือกันเพื่อฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ เห็นมาตรการในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากวิกฤตโควิด สิบเก้า นั้นที่ต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อช่วยการลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะภูเก็ตเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นเรื่อยๆ จากมาตรการที่จังหวัดภูเก็ตนั้นมีการปิดเมืองและปิดทุกรอยเชื่อมต่อตำบลค่ะ ส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อจังหวัดภูเก็ตนั้นเริ่มที่จะลดน้อยลงไปนะคะ และเชื่อว่าอีกไม่นานนะคะ หากเราทุกคนให้ความร่วมมือกันค่ะ ปฏิบัติตามกฎในการดูแลตนเองนะคะ เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เราทุกคนก็จะกลับมามีชีวิตตามปกตินะคะ เริ่มวันนี้นะคะ เพียงแค่เราทุกคนนั้นช่วยกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ